โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้ก็อยู่กันเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 616 กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าในเซิร์ฟเวอร์ที่ 616 เราจะมาทำคอนเทนต์ ID สายเติม ซึ่งผมก็ได้ทำการ เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็ มีทั้งหมด 904 คูปองกับอีก 362 คูปอง แล้วก็ตีเป็นมูลค่ารวมๆประมาณ 6,000 กว่าบาทเลยนะครับคลิปนี้ ก็บอกเลย ว่าคลิปนี้นี่คือลงทุนนะเดี๋ยวขออนุญาตรับไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดแพ็คลุ้นโกเกสึกันดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็นแพ็ค Step Up ตรงนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวตอนนี้รวมเป็นทั้งสิ้น 1,216 แบงค์นะทุกคนอาจจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างใน ID ผมใช่ไหมใช่แล้วครับ ID นี้ผมมีหินปลุกตื่นจักรพรรดิเด็กครับผม <laughs> ตบมือ คือ ID เนี่ยผมไปทำการซื้อมานะ ตอนแรกอ่ะผมรี ID แล้วได้เป็นทางส่วนของ หินเจ้าแฟงนะครับซินโดแฟงมา ตอนแรกกะว่าจะเล่นแล้วนะได้หินซินโดแฟงแต่ว่า ตัดสินใจขายไปนะแล้วก็เลยเอาเงินที่ได้จากซินโดแฟงอ่ะมาซื้อหินเด็กแทนละกันนะตอนนี้ก็เลยซื้อมาในกลุ่มนะก็ไปซื้อมาเผื่อในอนาคตนะเผื่อเวลาเด็ก UR เข้ามาเราจะได้แบบทำขึ้น SSR พัดแล้วก็ไปปลดพลังให้นั่นเองนะครับจริงๆตอนแรกผมหาหินโกแหละแต่ว่าหินโกไม่ออกนะก็เลยพอแล้วไม่รีแล้วคือมันดึกแล้วตอนนี้คือ2 ทุ่มกว่าแล้วถ้าเกิดผมนั่งรีต่อนี่คือคิดว่าอาจจะเริ่มช้าเกินไปนะก็มาเพื่อให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราไปทำการเปิดกันดีกว่านะครับสำหรับแพ็คตั๋วในวันนี้นะครับมาเริ่มกันที่เบาๆก่อนนะในแพ็ค79 บาทนะครับไม่ได้เปิดนานมากนะความรู้สึกนี้ ก็ตอนนี้ผมตั๋วผมไม่มีเลยมีอยู่1ใบถ้าเกิดแลกตัวนี้ไปก็ยังขาดอยู่นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปแลกไปเดี๋ยวค่อยไปแลกกันแล้วกันนะครับ มาเรามาทำการซื้อตัวนี้ก่อนนะครับ79ใบลุ้นได้สูงสุด12ตั๋วดำนะครับลองซื้อไป ปรึ๊บโอ้โห79 บาทได้มา1ใบนะครับก็ เจ็บครับผมมาเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ109 บาทนะครับสูงสุด11ใบนะมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับปึ๊บเปิดอุ้ย เราเปิดไปดอกนี้109 บาทครับได้มา11ใบนะแพ็คที่2นะแพ็คแรกนะ Step Up 1มาดูกันต่อที่ Step Up ที่2นะครับได้สูงสุด22ใบกดไปเลยครับ209 บาท ปรึ๊บเฮ้ยคนดู เฮ้ยทำไปเล่นไปนะผมกดไป2แพ็คได้สูงสุดทั้ง2แพ็คเลยนะครับ11ใบแล้วก็22นะครับ มาแล้ว step ที่3นะเริ่มแพงขึ้นแล้วนะเป็น349 บาทนะสูงสุด33ใบนะครับมาดูกันว่าในงบ 6,000 เนี่ยเราจะสามารถได้โกเกสึ part 2หรือเปล่านะลองกดไป ปรึ๊บ โอ้โหรอบนี้เจ็บนะครับได้เพชรล้วนๆเลยโอเคเราได้เพชรมาเดี๋ยวไปซื้อก่อนครับซื้อตรงนี้เลย ซื้อไปให้หมดนะครับเรามีเท่าไหร่ 5,500 นะซื้อไปครับ25ใบนะรวมเป็นทั้งสิ้น60ใบนะครับตอนนี้เสียงผมดังไปไหมเสียงเกมโอเค มาเดี๋ยวกดต่อนะครับแพ็คต่อมาครับ step ที่4นะครับตรงนี้699ครับกดไปเลย ปราบ ได้มา30ใบครับคนดู เมื่อกี้มันสูงสุด66ใบใช่ไหมผมดูไม่ทันนะไหนดูสิ ที่เรากดไปสูงสุด66ใบอ่ะได้30มาได้ลองไหม ก็ตอนนี้หมดตั๋วไปแล้ว300ใบนะครับยังเหลืออีก900นะหรือประมาณอีกประมาณ 4,600 บาทนะครับมา แพ็คต่อมา step ที่5นะครับตรงนี้ราคา979บาทนะครับคนดู ภาวนาให้ได้80ใบครับถ้าได้80ใบคือสวยเลย88ใบกดไปครับ ปึ๊บโอ้โหได้มา44ใบนะครับ ตอนนี้เป็นตั๋วทั้งหมด134ใบแล้วนะครับเริ่มแพงขึ้นแล้วตอนนี้จะเป็นแพ็ค 1,100 นะสูงสุด108ใบถ้า108ใบแตกเดี๋ยวผมมีของให้คนดูเพราะฉะนั้นคนดูช่วยกันกดไลค์ผมหน่อยนะถ้า108ใบออกเดี๋ยวผมมีของแจกให้คนดูนะรอติดตามถ้าเกิด108ใบออกกดไปครับ ปึ๊บโอ้โหได้26ใบครับคนดู ตอนนี้เป็น160ใบแล้วสำหรับตั๋วม่วงไอ้ตั๋วดำนะครับตอนนี้เราเหลืออีก545คูปองแล้วนะครับหรือประมาณ 2,000 บาทเนาะก็คือสามารถกดได้เพียงแค่แพ็คนี้แพ็คสุดท้ายแล้วนะครับคนดู เป็นยังไงดีเรากดกันไปให้สุดเลยไหมคนดูว่าไง หรือยังไงดีเออผมลืมคนดู ผมลืมนะว่ามันมีกิจกรรมตรงนี้ใช่ไหมกิจกรรมเติมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับตั๋วก่อนนะ รับตั๋วดำก่อนรับไปเลยมันมีกิจกรรมเติมตรงนี้นะครับรับไป แล้วก็ได้บาคุซันมานะครับ เกือบละเพราะไอ้ตรง200ไอ้2,100เมื่อกี้นี่คือแอบหวาดเสียวอยู่นะครับถ้าเกิดแตกก็คือยับนะฮะ ไหนรุ่นออฟซิปึ๊บ ได้โจมตีอัตรา critical นะครับรับไปครับ10ใบ20ใบแล้วก็30ใบนะครับตรงนี้ เดี๋ยวคิดว่าผมน่าจะเติมออทัสด้วยนะตอนนี้คือผมยังไม่ได้เติมออทัสนะก็แบบเติมมาแค่น้ำย่อยก่อนนะประมาณ 6,000 ก่อนเดี๋ยวจะเติมยัดเข้าไปอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็คือค่อยๆทยอยเอาเข้าไปก่อนนะครับถ้าเกิดตุ้มเดียวผมคิดว่ามีโอกาสที่ผมจะล้มละลาย <laughs> ตอนนี้มี190ใบแล้วนะครับเนาะก็ จริงๆอยากเสี่ยงนะสูงสุด116ถ้าเกิดได้มาก็คือทำขึ้น part 2ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า มันเค็ม อันเนี้ยคือมีโอกาสเน่านะเพราะตรงนี้เราเหลืออีก10ใบใช่ไหมก็เท่ากับขาดอีกแค่90ใบ เป็นยังไงเอายังไงดีคนดู ผมจะกดต่อให้มันครบดีไหมหรือว่าเราจะซื้อไอ้พวกแพ็คนี้ดีมันจะมีแพ็คนี่เราอินนี้เห็นไหม800อย่างเงี้ยก็จะได้มาอีก10นะครับตรงนี้ได้อีก10มีไหนอีกมีตรงนี้ใช่ไหมอ่ะตอนนี้ไม่มีตัวดำนะมีแค่ตัวม่วงนะครับตรงนี้10ใบ กลับมีตัวนี้อีกมี ตอนนี้ตัวไหนตัวดำแบบเฟี้ยวๆบ้างเอ้ยนี่ ผมเพิ่งคิดได้ ผมต้องไปอีกเท่าไหร่อ่ะอ๋อต้องกดซื้อใช่ไหม ผมต้องกดซื้อใช่ไหมหรือเท่าไหร่ หากใช้ ผมต้องซื้อใช่ไหมลองซื้อดูสิ ก็ไม่ใช่นี่ เดี๋ยวนะผมไม่ได้เติมนานลืมนะ ผมต้องทำยังไงให้มันไปถึงตรงนี้ 100ผมต้องกดไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยผมต้องกดไปใช่ไหม ลองกดไปดูสิ ตรงนี้เมื่อไหร่จะเปิดอ่ะอ๋อต้องใช้ให้ครบโอเคต้องใช้ให้ครบเพื่อปลดล็อกใช่ไหม นี่ขาดอีก92โอเคต้องรับไปให้ครบนะครับไม่ได้เติมนานนะคนดู เลิกเล่นไปนานนะครับอ้องเลย โอเคมารับไปนะครับตั๋วม่วง2ใบนะครับตรงนี้รับไปก่อนนะ ตอนนี้คือเป็นช่วงรับของนะครับเดี๋ยวจะไปสุ่มกันเดี๋ยวขออนุญาตรับของนิดนึงนะคนดูโอเคขาดอีก40ใช่ไหม ผมสามารถรับตรงนี้ได้ไหมโอ้ตรงนี้ไม่คุ้มเลยตรงนี้แหละเอา100นะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกตัวเหมือนจะผมจำได้ว่ามีตัวดำใช่ไหมมีตรงนี้ตัวดำอีก10แต่ว่าเป้าหมายของเราต่อไปคือเราต้องการ เกลิกันชุบนะครับก็ไม่รู้จะเติมถึงวันไหนนะแต่ว่าคิดว่าเร็วๆนี้แหละนะครับน่าจะขึ้นได้นะสำหรับเกลิกันชุบ อ่ะ นี้กดไปเรื่อยๆนะครับกดไปเลยเขาขึ้นอะไรมาให้กดไปนะครับโอเค ได้ประมาณนี้นะสำหรับ721นะครับอ่ะยังขาดอีกอยู่ประมาณ200นะครับเดี๋ยวเราไป กดกันต่อดีกว่านะคนดูแพ็คนี้ ในราคา 2,100 นะครับ step up ที่7นะครับคนดูช่วยกันกดไลค์ให้ผมหน่อยนะ ผมขอแค่166ใบมาทุกอย่างจบเดี๋ยวผมแจกของคนดูท้ายคลิปเพราะฉะนั้นแล้ว3 2 1กดเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับคนดู 2,100 บาทได้กลับคืนมา38ใบนะครับรวมทั้งสิ้นที่โดนไปในวันนี้7 step นะครับรวม step รายวันตรงนี้ด้วยนะครับ79 บาทนะก็เดี๋ยวผมไปซื้อ79 บาทสะสมไปเรื่อยอีกเนาะมันยังเหลือเวลาอีกเยอะอยู่นะครับอ่ะ ก็รวมทั้งสิ้นแล้วที่ได้มาตอนนี้มีตั๋วดำ228 ใบนะครับเนาะ ก็ยังขาดอีกอยู่ประมาณ60ใช่ไหมถ้าเกิดเราซื้อตรงนี้ครบเราจะขาดอีกทั้งสิ้น61ใบนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดซื้อไปเรื่อยๆสำหรับแพ็ค70กว่าบาทก็น่าจะพอนะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ600กว่านะสำหรับคูปองตรงนี้อ่ะ มาคนดูเดี๋ยวเราไปทำการเปิดกันดีกว่านะก่อนอื่นเลย ใส่กรอบก่อนนี่ใส่กรอบสุลต่านแล้วก็ไปรับตรงนี้ได้ไหมมีไหมถึงไหมยังไม่ถึงนะยังขาดอีก80เพื่อเอา6,000เดี๋ยวผมซื้ออะไรบ้างเนี่ยไอ้มันจะมีไอ้คัมภีร์อ่ะแต่มันยังไม่มานะเวลผมยังไม่พอตอนนี้คือเวลยังน้อยอยู่ ผมเพิ่งเลเวลแค่22นะครับเดี๋ยวซื้อตรงนี้แล้วกันอ่ะ ผมซื้อตรงนี้ไปนะไอ้ แพ็คหน้ากากหวานเนี่ย ไปนะข้ามโฆษณานะคือจำเป็น มากๆนะสำหรับสายที่ขี้เกียจดูโฆษณาแบบเรานะ ขาดเท่าไหร่ขาดอีกโอ้ขาดอีก20แบงค์นะหรือ100บาทนะ ขาด20แบงค์ใช่ไหมผมซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย20แบงค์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 เนี่ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวขออนุญาตแวะแป๊บนึงนะคนดู แวะนิดนึงนะครับ28แบงค์100บาทใช่ไหม ผมว่าผมกดตรงนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย นี่ ได้6แบงค์ใช่ไหม ได้6ตัวอัญเชิญแต่ว่ามันนะ6ตัวอัญเชิญอันนี้ได้8อันนี้คุ้มกว่านะครับเพราะฉะนั้นกดตัวนี้ดีกว่านะกดซื้อไปเลย ปรึบโอเค ได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปรับตรงนี้เลยนี่รูปโปรไฟล์ ทัตสึมากิกับเพชรอีก 6,000 นะครับเพราะฉะนั้นไปซื้อกันให้ครบเลยไปซื้อไปนะตอนนี้กลายเป็นตั๋วดำ236 ใบนะครับมา เอ้ย239 ใบมาเดี๋ยวเรามาทำการกดโกเกสึกันดีกว่านะครับเนาะในงบ239 ใบดูซิว่าจะได้หรือเปล่าตรงนี้ผมมีคูปองอีกนะให้ผมมีแบงก์อีกนะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดขาดเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันไปครับ roll แรกครับคนดูคลิปนี้จะยาวหน่อยนะคนดูอาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เปิดนานก็แบบทำความเข้าใจอะไรอยู่นะ โอเคมาครับชาร์จต่อยไปเฮ้ยเมื่อกี้มีโหลดนะ เมื่อกี้โหลดนะคนดูเมื่อกี้โหลดนะจังหวะนี้บินลงมา สีม่วงเสียงเบาอะผมขออนุญาตเพิ่มเสียงหน่อย รู้เสียงมันเบาๆนะครับ ไม่ต้องทำงานล่ะจะได้มีเงินมาเติมเกมยังไงล่ะ <laughs> ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้วฉันขำไม่ออกหรอกนะใช่ผมก็ขำไม่ออกอะ 6,000 อะ <laughs> คลิปนี้นี่คือแบบคอนเทนต์แบบจัดๆเลยนะครับไปกันต่อครับ roll ที่2นะอาจจะเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าไอ้แพ็คพวกนี้นี่คือสยองนะครับถ้าเกิดว่าสีทองไม่ออกนะ ไป ต่อยนะครับอยากเห็นแสงสีทองอย่างโคโนฮะจังหวะนี้บินลงมาโอ้โหม่วงอร่ามครับมาตัวเดียวด้วยนะ มาตัวเดียวแบบเฟี้ยวๆ ควรรอกำลังเสริมหรือมาอะไรอะตัวอะไรแม็กซ์สายฟ้าอ๋อควรรอกำลังเสริมโอเค เอาเพื่อนมึงมาด่วนเลยไปเอาโกเกสึมาด่วนเลยนะ แล้วต่อครับ roll ที่3นะ roll ที่30แล้วตอนนี้30ตั๋วผ่านไป มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าครับกดไปเลยจังหวะนี้แหละ ซัดลงมา1ทีแล้วบินลงมาเป็นสีม่วงโอ้โหยังนิ่งอยู่นะคนดูยังคงนิ่งอยู่นะ ตรงนี้นะ ปึ๊บเห็นแล้วแม็กซ์สายฟ้ามาซ้ำเดี๋ยวขออนุญาตย้าย channel แป๊บนึงนะครับตอนนี้อยู่ channel 26นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายไป channel นี่ละกัน channel 555นะครับ channel 55นะเป็นการขำไงขำเรียกแล้วไปกันต่อเลยครับ roll ที่40เมื่อกี้กดทีเผลอนะผมบอกเลยนะเกมยังไม่ทันตั้งตัวนะเมื่อกี้ไปทีเผลอนะ ผมบอกเลย roll นี้แหละคือเกมโดนผมแล้วผมกดทีเผลอจังหวะนี้แหละ แล้วจังหวะนี้บินลงมา ทีเผลอไหมล่ะ ทีเผลอไหมล่ะเป็นไงล่ะแม็กสายฟ้าตัวที่3ครับผม ขึ้น5ดาวไว้แล้วล่ะพ่อหนุ่มไปให้ต่อครับ roll ที่5ใช่ไหม4 5 5 5 roll ที่5 roll ที่5โอเค ตรงนี้ roll ที่5นะครับจังหวะนี้ชาร์จหมัดมา roll นี้คือผมได้การันตีโกเกสึแล้วนะระดับ SSR เนาะแล้วลงมาโอ้โหยังไม่เปลี่ยนสีนะ ยังนิ่งอยู่นะ50ใบนะสำหรับตั๋วม่วง เอ้ยตั๋วดำสิอะไรเป็นผมเป็นอะไรกับตั๋วม่วงวะ <laughs> ผมเป็นอะไรกับตั๋วม่วงแล้วมาแล้วหน้ากากหวานนะ ตัวใหม่ในดีไปกันต่อครับ roll ที่60ครับจังหวะนี้ มาดูกัน ว่าเราจะ ได้อะไรหรือเปล่าสำหรับใน roll นี้ชาร์จหมัดไป แล้ว ต่อยมาครั้งที่6ครับจังหวะนี้อุกกาบาตลูกที่6แล้วบินลงมาเป็นสีม่วงโอ้โหคนดูยังคงนิ่งอยู่นะครับ รู้สึกเหมือน channel 55นี่คือเหมือนจะเล่นงานแล้วนะครับได้ระดับจงกรมาตัวหนึ่งนะ กำจัดคนที่ต่อต้านพวกเราคือกฎของพวกเราใครอะ โอเคกอริลลาไซบอก ตัวใหม่ตัวใหม่โอเคเดี๋ยวขออนุญาตย้าย channel ก่อนนะครับรู้สึกว่า55ไม่น่าไหวแล้วผมไป channel 1เลยคนเยอะๆนะเวลาแบบแตกมาจะได้แบบฮือฮาเลย ไปครับ roll ที่7ครับจังหวะนี้ มาดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่าครับ ชาร์จหมัดไป1ที แล้วจังหวะนี้ ต่อยไป เราลงมาเป็นสีม่วงอยู่นะครับโอ้โหยังคงนิ่งนะ รู้สึกเหมือนจะเริ่มอุ้ยเฮ้ย คนดูเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเป็นสีม่วงใช่ไหมคนดูก็เห็นใช่ไหมสีม่วงมันเปลี่ยนสีเหรอ เดี๋ยว ผมสุ่มไป70ครั้งนะครับสีเมื่อกี้ลูกแก้วสีม่วงด้วยนะ ในโรเป็นสีม่วงครับจะออกมาเป็น หินโกเกสึเฉยเลยนะครับนี่นะคนดู เป็นหินปลุกตื่นโกเกสึนะเพราะฉะนั้นแล้วเรามีโอกาสได้ passive 2นาทีไม่ต้องกด300เนี่ยไปกันต่อครับคนดู ผมขอลูกแก้วอีกแค่1ลูกเท่านั้นนะครับเราจะได้ passive 2นะ แล้วจังหวะนี้นี่คือมีลุ้นแล้วนะ จังหวะนี้นี่คือมีลุ้นระทึกแล้วนะครับแล้วบินลงมาเป็นสีม่วงนะแต่เมื่อกี้ก็แปลกนะสีม่วงมันออกเฉยเลยนะ ผมนี่งงเลยเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้นี่คืองงเลยนะครับ ปึ๊บ snake นะ snake ฟิตฟิตโอ้โหมาทำไมเนี่ย ปึ๊บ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 ไปกันต่อครับ roll ที่เท่าไหร่ roll ที่90ใช่ไหม roll นี้ roll ที่90นะครับ ชาร์จหมัดแล้วต่อยไปหนึ่งที ปึ๊บ แล้วบินลงมาเป็นสีม่วงนะครับยังนิ่งอยู่นะ เป็นสีม่วงแต่เราจะหมิ่นสีม่วงไม่ได้นะเมื่อกี้สีม่วงพาลูกแก้วมาให้เรานะครับเราหมิ่นไม่ได้นะ พ่อหนุ่มคนนี้นะ มาดูกันว่าจะมีอะไรผุดขึ้นมาหรือเปล่า Channel 1นี่คือเฟี้ยวจริงนะครับไหนผมดูสิ Channel 1จริงด้วยโอเค ไปกันต่อฮะจังหวะนี้ กดถูกแล้วใช่ไหมโอเค roll ที่100รอบนี้เป็น roll ที่100แล้วนะครับอีก80 roll จะการันตีนะถ้าเราได้ลูกแก้วก่อนครบ180ก็คือเท่ากับเราได้ passive 2เลยใน180นะแต่คิดว่าน่าจะยากอยู่นะครับแล้วสีม่วงนี่คือล้วนเลยนะ สีม่วงล้วนเลยนะครับ100 roll ที่ผ่านมานี่คือม่วงอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราแสดงพลังที่แท้จริงให้เห็น นี่ไงบีทคิงไปดิ บีทคิงไปตาม ปีศาจระดับมังกรมาไป roll ที่110ครับคนดู ตอนนี้เวลาคลิปนี่คือมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ไม่รู้แล้วตอนผมตัดเสร็จแล้วจะเหลือเท่าไหร่นะครับแต่คิดว่าน่าจะตัดไม่เยอะหรอกนะครับจะให้คนดูได้ดูนะ แล้วบินลงมาเป็นสีทองคนดูจังหวะนี้นะ บินลงมาเป็นสีทองอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวนะครับแล้วมีกระตุกนะเมื่อกี้มีกระตุกโอ้โหเรียบร้อยครับ วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข่นฆ่าโกเกสึครับผม หมัดโกเกสึนะ เรามาแล้วจังหวะนี้โกเกสึปรมาจารย์การต่อสู้นะ มาใน roll ที่110ไปกันต่อครับ roll ที่120ครับคนดู แล้วจังหวะนี้ยังไง อุกกาบาตลูกนี้จะมีหินหรือไม่นะ จะมีหินหรือไม่บินลงมาเป็นสีม่วงครับคนดูแล้วมาตัวแรกเลยนะ โอ้โหเป็นสเน็กนะครับตรงนี้แล้วรอดูสิอุ้ย มาแล้วครับคนดูหินปลุกตื่นนะ หินปลุกตื่นใน roll ที่120ครับไปกันต่อครับ roll ที่130คนดู ตอนนี้นี่คือเราถ้าเกิดเราครบ180คือเราทำ passive 1ได้แล้วนะครับเนาะสำหรับทางฝั่งของเจ้าโกเกสึนะ ไปครับ roll ที่130เราจังหวะนี้ต่อยแล้วบินลงมาเป็นสีม่วงครับสีม่วงนี่คือนำโชคจริงๆนะสีทองนี่คือเหมือนเอาตัวมาให้อะสีม่วงคือเอาหินกับลูกแก้วมาให้นะครับ โอเค แม็กซ์สายฟ้าตัวที่4ไปกันต่อครับ roll ที่140ครับคนดู มาครับจังหวะนี้ยังไงโกเกสึน่าจะเอา part 2นะส่วนตัวต่อไปเป็นแฟตนะแฟตก็ต้อง part 2นะครับเนาะส่วนตัวกลางเดือนผมไม่แน่ใจว่าจะเอาหรือเปล่าต้องรอดูอีกทีนึงก่อนนะครับ บินลงมาเฮ้ยแล้วมา2เลยไงจังหวะนี้สีม่วงนะสมายแมนกับทางส่วนของ แม็กซ์สายฟ้าตัวที่6ครับผมไปกันต่อครับ roll ที่150นะเหลือโอกาสอีก4 roll นะครับในการที่จะเปิดให้ลูกแก้วนะเพื่อเอา passive 2ก่อนที่จะครบการันตี นะครับต่อยไป1ที จังหวะนี้บินลงมาเป็นสีม่วงครับ บินลงมาเป็นสีม่วงครับคนดู ยังไงยังไงยังคงนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ นิ่งอยู่นะครับไป ตอนนี้เปิดไปแล้ว150รอบนะครับเหลือเพียงอีกแค่30ครั้งเท่านั้นนะครับมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะกดไปครับ roll ที่160นะครับ แล้วจังหวะนี้โดดขึ้นมา1ทีเราชาร์จหมัดแล้วต่อยไป ปั้งเอาให้ครับ1ทีบินลงมาเป็นสีม่วงครับคนดู เป็นสีม่วงครับจังหวะนี้ยังไงยังไง ยังไงเอ้ยเป็นตัวใหม่นะจังหวะนี้จงติดตามข้าบุกโจมตีราชาน่านฟ้าครับผม ได้บ่อยจนเกลือแบบได้บ่อยจนจำได้แล้วอะ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มีการกระตุกอย่างนี้กดเลยครับอย่างนี้กระตุกเลย roll ที่170มีการกระตุก อย่างนี้นี่คือผมว่ามาแน่ลองมีลอง skip ปะ ลองมีลอง skip ดีกว่านะคนดูมากระตุกอย่างเงี้ย ลองโอ้โห โอ้โหหมูเมงไรเดอร์3ตัวเลยพวกเราเพิ่มจำนวนเร็วเกินไปใช่มาทำไม มาทำไม มาทำไม โอเค ตอนนี้ขาดอีกเท่าไหร่เอ่ยขาดอีก1 roll นะครับมาดูกันคนดู roll นี้ roll ที่180ครับไป เราอุกกาบาตลูกนี้ <coughs> เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีลูกแก้วโกเกสึอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับเจ้านี้ง้างหมัดแล้วต่อยไปครับพังก็ให้1ทีแล้วบินลงมาเป็นแสงสีม่วงครับคนดูโอ้โหแม่งสีทองออกตัวเดียว แล้วลงมาเป็นคอมบู infinity นะครับตัวอื่นยังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับ ครบเรียบร้อยนะครับ180 roll รับไปเลยครับคนดูนี่นะครับเป็นโกเกสึได้มา ลูกแก้วเป็น2ลูกนะครับคนดูนี่นะครับเป็นลูกแก้ว2ลูกสำหรับเจ้าโกเกสึนะครับก็ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าโกเกสึระดับ UR นะครับกดไปเลยปลุกตื่น1ครั้ง แล้วก็ปลุกตื่น2ครั้ง เปิดไป 3 ครั้งครับ แล้วก็รอบสุดท้ายครับ รอบที่ 4 นะ แล้วก็มาปลุกตื่นโกเกสึระดับ UR ปีศาจภัยพิบัติระดับหมอลำ <laughs> ปึ๊บ นี่เป็นไง ยำกับหม่อมมาหนึ่งที โคตรจะหล่อเท่นะครับ เดี๋ยวเราทำอาวุธปลุกตื่นกันนะ นี่นะคนดูโกเกสึนะ แคปไปก่อน ขออนุญาตแคป โอเค เรียบร้อยครับ ได้โกเกสึมาอย่างนี้เราเอาใส่ทีมเลยนะ โกเกสึของเรายืนตรงนี้เลย ผมให้ยืนแบบหล่อๆตรงนี้เลย ตรงกลางเลย นี่ ยืนไปเลยครับหล่อๆ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนรูปไหมผมเปลี่ยนรูปดีไหมไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เอาไว้อย่างนี้ดีกว่า เป็นยังไง ตอนนี้เราก็ขาดอีกอยู่เท่าไหร่เอ่ยสำหรับการทำเนาะ ก็จะยังขาดอยู่อีก ไหนดูสิ ขาดอีกอยู่ 120 นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่แล้วเท่าไหร่เอ่ย ผมมีอยู่แล้ว 60 ใบนะก็ขาดอีกอยู่ประมาณ 61 ใบนะครับ ก็ถ้าเกิดผมใช้แบงค์ซื้อด้วย ตรงนี้ผมก็จะได้อีก 10 ใบ ก็จะขาดอีก 50 ซึ่งถ้าเกิดผมใช้เงินซื้อแบงค์เนี่ย ผมก็จะขาดอีกอยู่ประมาณเพียงแค่ 40 นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยคุ้ม ผมก็เลยจะขออนุญาตเอาคูปองที่มีเนี่ย เปิดแพ็ค 79 บาทเป็นวันๆไปแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่พอหรือยังขาดเดี๋ยวผมจะเติมยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นโดยประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทุกคนดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะคลิปนี้มาสุ่มเรียบร้อยนะก็ปิดฉากกันไปด้วยโกเกสึระดับ UR นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน